ธรรมะข้อคิดเช้าวันนี้ ทุกวินาทีที่ลมหายใจ คือโอกาสของชีวิตอย่ากลัว การเริ่มต้นใหม่ และอย่าแคร์สายตาใคร ตราบใดที่เรายังหายใจด้วยจมูกของเราเอง เมื่อเราหายใจด้วยจมูกของเรา ลมหายใจมันก็อยู่ที่ตัวเรามันไม่มีใครที่จะมาบังคับให้เราไปหายใจ มันไม่มีใครที่จะบังคับถามว่าวันนี้กินข้าวหรือยัง วันนี้ทานข้าวหรือยัง แต่ละอย่างมันอยู่ที่ตัวเราและการกระทำของเรา บางทีการกระทำของเรา มันจะอาจลอยไปทางโน้นทางนี้ มันมองแต่บางสิ่งบางอย่าง มันมองไม่เคยที่จะดูตัวเองแต่บางทีเราไปโกรธคนนั้นคนโน้น มันก็ทำให้เราเสียอารมณ์ มันก็ทำให้เราไปโกรธคนนี้นานจนเกินไป บางทีคนนั้นอาจจะดีกับเราก็ได้ แต่เราไปโกรธเขาในฐานะอะไรไม่ทราบ ก็ฝากไว้ข้อคิดไว้ให้คุณโยม ได้เก็บไปคิดวันละนิดวันละหน่อยก็ฝากข้อคิดของอาตมาไว้ด้วยเจริญพร